การบรรลุธรรมมีอยู่ห้าวิธี วิธีที่หนึ่งคือการฟังธรรม เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลิศที่สุด วิธีที่สองคือการสอนธรรม เป็นเหตุให้บรรลุธรรม วิธีที่สามคือการโยนิโสสอนใจตัวเอง ก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม วิธีที่สี่ก็เรียกว่าการท่องเสียงดังๆ เนี่ยก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม ส่วนวิธีที่ห้าก็เรียกว่าการไปหาที่สงบ เนื่องจากว่าฟังธรรมมาแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะฟุ้งซ่านอยู่ก็ไปหาที่สงบนั่งทำใจให้สงบก่อน เมื่อสงบแล้วค่อยมาฟังธรรมะใหม่ เพราะงั้นการบรรลุธรรมมีอยู่ห้าวิธี วิธีที่สำคัญที่สุดคือการฟังธรรม เพราะงั้นผู้สอนธรรมจะต้องเก่งในการสอนธรรม เหมือนพระพุทธเจ้า พระองค์พูดธรรมะปุ๊บผู้ฟังฟังแล้วเข้าใจบรรลุเลย ทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนั้น พวกเราเข้าใจจิตตัวเองให้มันได้ครับ จิตมันเป็นธรรมชาติรู้ จิตตสังขารเป็นอาการปรุงแต่งก็คือมันคิดมันนึก ให้ตระหนักรู้ว่ามันกำลังคิดมันนึก ถ้าเรารู้ว่าเราคิดนึกได้ก็เตรียมไม่เกิดในชาตินี้